เอาละสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เรามาเล่นในเกม Gibbon นะครับ Beyond the Tree เย่เป็นเกมตัว demo นะครับซึ่งเขาแจกฟรีมานะครับเรายังไม่ได้เล่นตัวเต็มเพราะว่ายังไม่ได้วางจำหน่ายนะครับแต่ว่าคิดว่าเกมนี้น่าจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้เลยนะพี่น้องครับ ภาษา มีแต่ภาษาอังกฤษ ดันส์ภาษาดัตช์เหรอ โคตรโหด Start Story ครับ เฮ้ย น้องลิงอุ้ยลูกน้อยหมูเห่าอุ้ยลูกโดนขโมยแน่เลยเปิดตัวด้วยอย่างเงี้ย เฮ้ย อันนี้แม่เหรอ เฮ้ยเมีย ลิงน้อย น้อง โย เฮ้ยโคตรเซียน โคตรเซียนครับทุกคนจากนี้เอ้ยลูกสีม่วงนั่นเลย โอ้ยน่ารักจังเลยค่ะลูกเราเนี่ยว่างั้นเหรอเจ้ายาหยีจ้าโออาลามอยู่นะฮะ จริงเหรอ พาไปเที่ยวก่อนนะ เที่ยวแล้วบอก เอาละเล่นยังไงมะ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เล่นไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดดเอง โอ้โหโคตรเซียนโคตรเซียน เขาบอกให้ลองโดดมาอย่างนี้สิเส้นทางนี้ ชิบหายแล้วเกมเริ่มสอนเราเล่นครับ เอาละเล่นยังไง กุ๊กกุ๊กกุ๊กเออลองดูกันเลย อะไรเนี่ย hold space bar to swing leg up to jump let go of space เออ W คือ run W คือ run โอเค space bar คือเกี่ยว เฮ้ยกลับไปกลับไปไม่ได้เรื่องไม่ใช่ W คือ run ครับ W ค้างคือ run Let you go soon keep the W ค้างไว้นะจ๊ะ space bar เออ โคตรเซียน วู้ฮู้ W โย space bar Hold space bar to swing เกี่ยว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  Hold space bar to assist เออ โอ้โหโคตรมัน Let go เฮ้ย อุ้ยเกือบตาย เย้ย เดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่มเดี๋ยวก่อน เฮ้ย New Down Chapter 1ครับทุกคน ใจเย็นเนี่ยอันนี้ก็วิ่งอย่างเดียวเลย <laughs> มันวิ่งขึ้นหน้าอย่างเดียวเลยอะทุกคน เอ้ยเกี่ยวไปเด้ เกี่ยวไปเด้เกี่ยวไปเด้ เตรียมตัว5 4 3 2โอ้โห โอ้โหวิ่งมาแล้วครับ เฮ้ยตายไหมเนี่ย ชิปมาแล้วโอ้ยเกือบ ยูฮู วู้ฮู้โอ้หนุกแท้ เกมอะไรครับเนี่ย โย เย้ย คือผมต้องทำอะไรเนี่ย เดี๋ยว หมด เฮ้ยน้องโอ้ พี่ขาเจ้าเนี่ยมาช้าเนี่ยบอกให้ไปตรงนี้เราบอกกันเพิ่งจะมา ไปเริ่มสอนเยอะขึ้นแล้วครับ W run W let off spec holding spec โอ้ย โอ้ย ว้ายกูตาย จบแล้ว จบแล้ว มาแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เย้ย เบรกมาเสริมแรงครับเสริมแรง ว้าว เอามาเลย โย่ คีบศูนย์ โย่ โย่ โคตรโหด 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 โคตรโหดแล้วตรงนี้ ไปเลยครับตรงนี้ครับไม่ต้องรอรีรออะไรโย เย้ย เดี๋ยวออกไป ข้าคือลิงน้อยในป่าใหญ่ เย้ ดึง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  เฮ้ยเราจะเก็บทุเรียน เนี่ย มันวิ่งรัวเลยไหม ฝนตกแล้ว พี่น้อง เย้ย ไปต่อครับไปต่อตรงนี้ ท่ามกลางอันป่ากว้างใหญ่ โอ้โห โคตรสวย เย้ย ผ่านพ้นโคตรงาม ธงไทย ธงไพกุล เย้ย เกี่ยวมาก่อนเกี่ยวอะไรได้เกี่ยวให้หมด เฮ้ยโคตรสวยอ่ะ เย้ยไม่ถึง เย้ยเกือบ ไม่นะ เฮ้ย อีพ่อ อีพ่อ พ่อครับ พ่อครับสวัสดีครับนาดากูมี ว่ายน้ำไปก่อนเฮ้ยว่ายน้ำอ่ะเขาเรียกว่าปีนต้นไม้ สวย สวยลันยาวๆ เย้ย โอ้โหโคตรสวยสวยมาเลย สวยงาม Just slow down because you're on too long before your bus trip. เฮ้ยตกปะเนี่ยอุ้ย อุ้ย ไปกับพนมเลยครับ โย โย สวย ยะเฮ้ยตก อย่าเพิ่งตก ปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมา สวย สวย ลิงสู้ชีวิตเฮ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้โหลิงสู้ชีวิต เฮ้ย เอา เอา โอเคเล่นใหม่ก็ได้ตายสองรอบแล้วใช่ไหมเนี่ยนึกว่าผ่านปะโถ ทำไมครับลิงสู้ชีวิต เรียกมาเรียกมา พี่จ๋า เราต้องลงยังไงล่ะคะ ไปยังไงวะเนี่ย โอ้ทางมันสวยจริงว่ะทุกคน สวยจริง เกมนี้เกมฟรีนะครับ demo เฮ้ยลงมาแล้ว เนี่ย ดู เจ้าพี่ก่อน วู้ฮู้ สุดจริง สุดจริง สุดจริงสุดยอดจิม โอ้โห สวยงามเฮ้ย สวยครับไปตรงนี้ วิ่งต่อไปเลย ยูฮู สนุกจังเลยเพลิน เฮ้ย เกมนี้น่าจะแต่ใน PC ไหมคะใช่ครับ PC มันเป็น demo อยู่นะยังไม่วางจำหน่าย มันให้เล่นฟรีครับ เย้ย เฮ้ยตกอุ้ยเกือบ โย เกมนี้ PC ไม่แรงก็น่าจะเล่นได้นะทุกคน ย่ะ ไป วิ่งแบบนารูโตะตก เออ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  ปีมันเด้ ปีมันเด้ อันนี้อะไรเนี่ย swinging your finger เฮ้ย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 เกือบ swinging เหรอ โคตรโหด กุมิกุมิกุมิ ไม่ใช่คนละเกม เย้ เฮ้ยเชือก รับซะ วู้ฮู้ อุ้ยโคตรไกล เฮ้ย เย้ ตาย ตายจริง <laughs> อะไรวะ โอ้โห เกมอะไรครับเนี่ย ดุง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  ดุงดุงดุง เยอะ เยอะ เฮ้ยเจอลูกลิงใครไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตก เจอใครเนี่ย เฮ้ยเจอเพื่อน เพื่อน เพื่อนมาจีบเราเหรอ จีบไม่ได้หรอกเรามีสามีแล้ว โย่ จังหวะนี้นายไล่ตามเราไม่ทันหรอก แม่ อยากให้พี่ลองเล่น Genshin Impact รับรองว่า200กว่า MB Genshin เหรอ Genshin นี่ไม่ใช่แนวเลยแต่เห็นคนเล่นอยู่ ไอ้เม่นก็เล่นนะเม่นก็เล่น Genshin นะ โย ขึ้นมา อย่า เยอะ เอ้ยขึ้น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  ปีนขึ้นไปก่อน เออ เออปีนขึ้นไป เออ นารูโตะเฮ้ยต้นไม้ไม่มีแล้วทุกคน มาละ อะไรครับเข้าฉากฉากคืออะไรเกิดอะไรขึ้น ยะ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กดกดกดโอ้โห เอาซะเสียว โอ้โห โรบินฮูด ขอบคุณค่ะ ใจหายแล้วไอ้นี่ไอ้ผัว ชอบโผล่มารีเทอร์เน็ต กูมีวัคซีน <laughs> เย้ย เธอจะเล่นเอาใจหายใจคว่ำไม่ได้นะ โอ้โห สไลเดอร์ ไป เรายังอยู่ในท้องโลกที่ กว้างใหญ่แล้วก็ ยูฮู นี่คือสอนผจญภัยออกสู่โลกภายนอกอยู่ใช่ไหมเนี่ย หรือว่าเฮ้ยวิ่งมาเนี่ยเฮ้ยนารูโตะนินจานารูโตะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห โคตรเท่ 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 เย้ย เจอเพื่อนหลิง วันนี้ไปฉีด2 เข็มมาสภาพเป็นกูมี เข็ม2ใช่ไหมโอเคใช่ไหมไม่ป่วยอะไรใช่ไหมคะ สวยงาม เอ้ยข้ามไปเด้อุ้ยแม่น้ำลำคาญ ไม่ใช่ลำคาญลำธาร โย่ ไอเราไปจนไม้ไปคู่กัน ถึงไหมถึงไหมถึงไหมสวย ไม่ป่วยโอ้โหสุดยอดเอาชนะโรคป่วยได้ด้วยกูมีกูมีกูมี สวยงามเอ้ยแซงมาแล้วครับจังหวะนี้ขอไปก่อนละ ขอไปก่อนละ เย้ย โอ้โห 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 กายกรรมลิงตุ้งเท โคตรเซียน แม่เราไปได้เรื่อยครับทุกคนจังหวะนี้ เฮ้ย วิ่งเกือบ ไปต่อ สวยงาม โย เฮ้ยมีนก นกน้อย เวียงไปเด้ตรงนี้ ด่าน3แล้วนะแป๊บๆก็ด่าน3แบบงงๆอันนี้เล่นเป็นตัว demo นะครับ เยอะ เพราะว่าตัวจริงยังไม่ขายไงแหละ เขาแจกฟรีมา จบหรือเปล่า เฮ้ย ผัวบอกว่า ถึงเวลาที่เจ้าฝึกวิชาสำเร็จแล้ว เมียจ๋าต้องไปอย่างนี้บ้างแล้วนะโดด เฮ้ยตีลังกา เฮ้ย ทำยังไง สอน สอน สอนด่วน เออตายเองอ่ะตายเองตายเอง ทำไงวะเนี่ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เออลองทำดูนะไอ้พ่อหนุ่ม เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยสเปค backflip right kick left arrow โย โอ้ยเฮ้ยเกือบ โย ขอบคุณครับ จบแล้ว มาใหม่ <laughs> จิบหาย กุมมี่กุมมี่กุมมี่เอาใหม่เอาใหม่นะ เอาไอ้ดับเบิล จำไปเลย Pass the left arrow to backflip โย โย อ้าวเราไม่ควรกด left นี่หว่าเพราะว่าเดี๋ยวโดดไม่ถึงชิบหายแล้วสองตัวแล้วอะไรวะเนี่ย ตุงตุงตุงตุลุงตุง เอาใหม่ครับเอาใหม่ทุกคน ผมต้องเอาใหม่ เอาใหม่นะเอาใหม่นะ โย โอเคอันเดียวพอ โย โอ้โหโคตรเซียน อ๋อต้องปล่อยสินะ เวนสามตัวแล้วไปต่อทุกคน ลิงสู้ชีวิต ตุลุงตุ้งตุลุงตุ้งตุงตุ้งตุงตุ้งตุลุงตุ้ง ไป แรกก็ได้โย โย โคตรเท่ โย W ลัน ลันไป สวยงามทำดีมากเลยตายทั้งสามตัวนี่อ้าวที่มา โดนด่า ลันไป โย ตามไปตามเส้นไป โอ้ โห อายุ ยูฮู เกิดไม่ถึงเลย ไปต่อครับทุกคนจังหวะนี้ มันช่างกว้างใหญ่ ทำให้เรารู้ว่าตัวเรานั้นเพียงอันน้อยนิดเท่านั้น เยอะ สวย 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 สวยมากสวยงาม มันเริ่มมีตัวปุ่มซ้ายแล้ว นี่ วนรอบหนึ่งโคตรเท่มาแล้ว เออ โย เออ เออ โอ้ยฝนตกมันต้องมีเอฟเฟกต์อะไรแน่ๆย้อย เอ้าเฮ้ย <laughs> จับไม่โดนเฮ้ยดีนะยังไม่ตาย ดีนะยังไม่ตาย วิ่งขึ้นไปไหม เฮ้ยนก นกบกนกเป็นนกบกนก สวย สวยงามเราคือทีมเวิร์ก โอ้โหตีลังกามารอบนึงสวยงามครับแม่ จังหวะนี้ลิงสมโซ เฮ้ยน้ำตก มาแล้ว รอไปรอไป รอไป รอไป โยหมุนรอบหนึ่งละกันโอ้โห สุดสุด สุด อลังการสร้างงาน ย่อหมุนรอบหนึ่งให้ดู สวยงาม สวยงามนกบกนกเท่ากับกูมีเฮ้ยมีกูมีด้วยเหรอโยฮู สวย แท็กทีม เยี่ย เยี่ย โคตรเท่ เย้ย จับต่อ เอาเนื้อเรื่องต่อแล้ว ต่อเลยวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อค่ะ เฮ้ย อะไรครับอะไรครับ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย มีคนทำลาย ป่าไม้ ไอ้ชั่ว มนุษย์ ทำลาย ไม่ เอาละชิบหายละ ตรงนี้ไปครับ เริ่มโดนละลานลุกลาน เราเริ่มโดนลุกลานมาทุกคนตรงนี้ เอาไงดี ธรรมชาติอ่ะไม่ใช่ของแค่มนุษย์หรอกนะมันเป็นของทุกตัว ทุกชีวิตที่อยู่ในธรรมชาติเหล่านี้ ลิงก็มีหัวใจนะโว้ย เยอะ สวยงาม เอ้ย ไปดูครับตรงนี้เกิดอะไรขึ้น เยอะ Fire of the Man Fire of the Man แล้วนั่นสิ Fire of the Man มนุษย์ไฟเหรอ สวย โอ้โห ไอ้มนุษย์ไฟ มนุษย์ไฟ เฮ้ย ไอ้มนุษย์ไฟ ทำไรอะ ทำไรบ้านฉันทำไม ไม่นะ ออกไป เอ้ย เฮ้ย น่ากลัว โอ้ยอย่าทำลายอย่า กูมีโอ้คนละเกม ยังไม่จบ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเรา ไม่นะ ไม่นะ ไปดูก่อน เฮ้ยมนุษย์ โอ้โหโดดถีบสักทีได้ไหมเนี่ย เราต้องอพยพหนีโอ้โห ไม่ มัน โอ้โหไฟไหม้ ลุกลานแบบนี้ลุกลานของจริงเขาหนีกันทั่วบ้านทั่วเมือง อะไรกันครับเนี่ย แล้วเราสวนทางทำไมเนี่ยโอ้โห โอ้ my god โอ้ my god ชิบหายแล้ว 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 สวนไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยไปไหนอะ เฮ้ยอย่าตกโอ้ยอย่านะ โอ้โห อย่า อย่าเด็ดขาด อย่าเด็ดขาด เฮ้ยใจบดี เฮ้ย หนีมาแล้วหนีมาแล้วเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ เราโดนทำลายไม่นะบ้านเรา โอ้โหล่มพินาศสันตโล ไปไหนต่อเนี่ยอย่า บ้านเฮา Whitelist now เฮ้ย ปรบมือเลย สนุกจัง สนุกมากเลยครับทุกคนเป็นเกมที่ดีมาก คิดว่าเดี๋ยวเกมนี้ออกผมคงจะซื้อมาเล่น เขาบอกว่า whitelist now return to menu จบแล้ว แม่ ถึงจะเป็นเกมแค่2มิติไปเรื่อยๆแต่ว่าดูความอลังการมันสิ สุดยอดจิมทุกคน ครึ่งชั่วโมงที่มีคุณค่าเหลือเกินสนุกไหมนานาสนุกไหม สนุกจิม whitelist กด whitelist ครับ อ๋อกด whitelist คือ ให้ซื้อไว้ก่อนใช่ไหม เราซื้อไว้แล้ว whitelist เนี่ย เราต้องโหวต whitelist ไว้เลยเพราะว่าเป็นเกมที่ดีครับ เรียบร้อยทุกคน Early 2012 โอเคก็เกมนี้ครึ่งชั่วโมงครับถือว่าเป็นเกมที่ใช่เป็นเกมที่ทำให้อมยิ้มได้เนี่ยมีบ้านมนุษย์บ้านอะไรด้วยโอ้ยผมนี่รอเลยผมนี่รออย่างเดียวเลยรอเนี่ยเข้าเกมมาขายเมื่อไหร่ครับพี่ Early เฮ้ย น่าซื้อมากเลย Switch กับ Steam นะครับ เนี่ย เกมเนี้ย demo เห็นไหม เราต้องโหลดตัวจริง โหลดตัวจริง Steam เดี๋ยวขอดูแป๊บนะ ขนาดเกม เป็นเกมที่ดีอะไรเยี่ยมนี้ เฮ้ยแสดงว่า นี่จะมีหรือเปล่านี่ไง นี่ไง นี่ไง เฮ้ วางจำหน่ายเร็วๆนี้2022นี้ครับไม่รู้ว่า สักอีก8 เดือนอะไรอย่างนี้เปล่า โอเคก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับไลฟ์ครั้งนี้เพราะว่าเกมนี้มันหมดแล้วผมจะตัดเป็นเกมเป็นเกมไปนะครับ โอเคทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe ด้วย โอ้โห มีอย่างนี้ด้วย โคตรโหด เฮ้ยโอ้โห ฉากนี้นี่มัน โอ้โหอยากเล่นเลยว่ะ ไม่มีเหรอ <laughs> เฮ้ยลูกโต ลูกก็โตก็มี โอเคทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับแล้วก็จะ subscribe ด้วยยังไงไว้เราเข้ามาดมใหม่ในข้างหน้าเกมหน้าสำหรับคืนนี้ก็อย่าลืมมูกนะเจ๊ผม